สวัสดีค่ะทุกคน คุณเคยตั้งใจเก็บเงินแล้วล้มเหลวไหมคะ วางแผนไว้เป็นอย่างดีว่าจะเก็บให้ได้ยอดเท่านั้นเท่านี้ สุดท้ายแล้วไปไม่ถึงดวงดาว อย่าแปลกใจเลยค่ะ โมเมนต์แบบนี้ใครๆก็เป็นกันค่ะ ตั้งใจเก็บเงิน สุดท้ายแล้วสารพัดเหตุผลที่จะเอามาอ้างกับตัวเอง เพื่อเอาเงินที่เก็บอยู่ออกมาใช้ อย่าหลอกตัวเองอีกเลยค่ะ ตั้งใจใหม่ แล้วลองเอาวิธีเหล่านี้ไปใช้ เลือกวิธีที่เหมาะสมกับตัวเองที่สุด หรือจะใช้หลายๆวิธีรวมกันก็ไม่ผิดอะไรนะคะ และนี่คือ ห้า วิธีเก็บเงินยังไงให้รวยได้ วิธีที่หนึ่ง เปิดบัญชีเงินฝากประจำ วิธีนี้จะทำให้เราไม่สามารถถอนเงินออกมาได้ จนกว่าจะถึงเวลาที่กำหนด เปิดบัญชีของธนาคารไหนก็ได้ค่ะที่เราสะดวก แล้วใช้วิธีโอนเงินจากมือถือเข้าไปเก็บ โดยตั้งใจไว้เลยนะคะว่าจะเก็บเดือนละเท่าไหร่ แบบไม่กระทบการดำรงชีวิตในแต่ละเดือนของเรา เช่นอาจจะเป็นเดือนละ ห้าร้อย หรือ หนึ่งพัน และออมแบบนี้ทุกเดือนนะคะ เมื่อถึงเวลาที่กำหนดเราก็จะมีเงินเก็บเป็นก้อนเลยค่ะ วิธีที่สอง วันที่เพิ่มศูนย์ เป็นการออมเงินตามวันที่บนปฏิทินค่ะทุกคน วันที่เท่าไหร่ก็ให้ใส่ศูนย์เพิ่มเข้าไปข้างหลัง ก็คือจำนวนเงินที่เราจะต้องออมในวันนั้นค่ะ เช่นวันที่หนึ่งใส่ศูนย์เข้าไปข้างหลังก็เป็นสิบบาท วันที่สองใส่ศูนย์เข้าไปข้างหลังก็เป็นยี่สิบบาท วันที่ยี่สิบใส่ศูนย์เข้าไปข้างหลังก็เป็นสองร้อยบาท อย่างนี้เป็นต้นค่ะ จนกระทั่งถึงวันที่สามสิบ ก็คือสามร้อยบาทค่ะ วิธีนี้นะคะเมื่อเราออมเงินครบหนึ่งเดือน เราอาจจะย้ายเงินในกระปุกของเราไปฝากในบัญชีเงินฝากประจำก็ได้ค่ะ เราก็จะได้ดอกเบี้ยจากธนาคารนะคะ ดีกว่าปล่อยเงินนอนอยู่ในกระปุกเฉยๆค่ะทุกคน แล้วก็เริ่มต้นเก็บเดือนต่อไปเรื่อยๆค่ะ วิธีที่สาม เขียนเป้าหมายไว้ที่กระปุกออมสิน ทุกคนคงเคยตั้งใจอยากซื้ออะไร หรืออยากไปที่ไหนที่ต้องใช้เงินเยอะๆใช่ไหมคะ แต่เก็บเท่าไหร่ก็เก็บไม่ได้จะทำยังไง วิธีนี้ช่วยได้ค่ะ หากระปุกออมสินมาใบหนึ่งนะคะ แล้วเขียนไว้ที่ข้างกระปุกค่ะ ว่าความตั้งใจของเราคืออะไร เขียนยอดเงินไว้ว่าต้องใช้เท่าไหร่ เวลาทุกคนหยอดเงินลงไปในกระปุก ก็ให้ลบยอดลงไปทุกๆครั้งเลยค่ะ เช่น ความตั้งใจของเราคือซื้อตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวญี่ปุ่น ตั๋วราคา หมื่นสองพัน เราก็เขียนแปะไว้ค่ะ พอเราออมไป หนึ่งพัน ยอดก็จะลดลงเหลือ หมื่นเอ็ดพัน พอเราออมไปอีก สองพัน ยอดก็จะลดลงเหลือ เก้าพัน อย่างนี้เป็นต้นค่ะ เมื่อเราเห็นยอดลดลงเรื่อยๆค่ะทุกคนก็จะทำให้เรามีกำลังใจนะคะว่าอ่ะใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแล้วอย่างเงี้ยค่ะ วิธีที่สี่ เก็บเศษเก็บเหรียญ วิธีนี้อาจจะเก็บได้ทีละน้อย แต่ว่ายั่งยืนนะคะ เพราะจะไม่เบียดเบียนค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนของเรา คือพอมีเศษเหรียญในกระเป๋าของเรา ก็หยอดลงกระปุกออมสินเลยค่ะ ทำแบบนี้ทุกวัน เมื่อเวลาผ่านไป วันหนึ่งเรามีเหตุฉุกเฉินต้องใช้เงิน กระปุกออมสินใบนี้จะช่วยเราได้ค่ะ วิธีที่ห้า ออมตอนตื่น วิธีนี้นะคะ ทุกคนเอากระปุกออมสินไปวางไว้ที่หัวเตียงเลยค่ะ ตื่นนอนขึ้นมาตอนเช้าก็หยอดเงินใส่กระปุกเลยค่ะ กำหนดไว้เลยนะคะว่าเราจะออมวันละเท่าไหร่ อาจจะวันละหนึ่งร้อยบาท ตื่นมาตอนเช้าก็ใส่ลงไปในกระปุกเลยค่ะ หนึ่งร้อยบาท ทำให้เป็นนิสัยและตั้งใจจริง สักวันเงินในกระปุกก็จะเพิ่มขึ้นเป็นกอบเป็นกำแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือ ห้า วิธีเก็บเงินยังไงให้รวยได้ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บาย